สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกิตติพยากรณ์ วันนี้ผมอาจารย์กิติจะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ หรือใครที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีพฤษภก็สามารถเข้ามารับชมกันได้ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับความรักล้วนๆนะครับสำหรับคนที่โสดนะครับ และก็สำหรับคนที่มีคู่ อันดับแรกมาดูคนที่โสดก่อนว่าดวงชะตาของเขาความรักของเขาในเดือนมิถุนายนนี้ จะมีโอกาสเจอคู่รักถูกใจไหมนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเลือกไพ่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้านะครับใบที่หนึ่งนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับ ได้ Page of Cup ใบที่สองได้ Magician ใบที่สามได้สามถ้วย ใบที่สี่ได้ไพ่คิงถือถ้วย ใบที่ห้าได้ไพ่เจ็ดคทานะครับสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ดวงความรักประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นคนที่โสดสนิทนะครับ ไม่มีคู่เลยนะครับ ตอนนี้ในใจก็พูดง่ายลึกๆนะก็ปรารถนาอยากจะมีคู่นั่นแหละว้าเวเวว้าเหลือเกินมีความปรารถนาอย่างมากเลยเมื่อไหร่จะมีคู่สักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> แล้วก็แต่สถานการณ์เนี่ยก็ยังเขาเรียกว่าอาจจะมีคนเข้ามานะเข้ามาพูดคุยกับคุณหลายคนแหละนะครับมาทำความรู้จักมาโปรยเสน่ห์ให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะหรือมาจีบคุณเนี่ยก็มีนะครับ เยอะแยะเลยนะครับเพราะแต่ก็ยังไม่แน่นอนเพราะคุณก็คุณอาจจะถูกใจสักใครสักคนหนึ่งอะในตอนนี้อาจจะมีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่แน่นอนคุณก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะจริงหรือเปล่านะครับนะบางท่านบางคนก็มีมีคนมาจีบเหมือนกันมีหรือกำลังจีบเขาอยู่เหมือนกันหรือติดต่อพูดคุยกันอยู่แหละก็พูดคุยก็อาจจะมีหลายคนอยู่นะบางคนอาจจะไม่เยอะแต่บางคนก็อาจจะมีเยอะเหมือนกันแต่ก็ยังไม่แน่นอนสักคนนะครับว่าสถานการณ์ก็ยังดูแบบเหมือนคบๆกันไปดูไปก่อนลึกๆนะคุณอยากจะได้คนรักที่รักจริงนะครับและมีความเข้าเข้าใจสามารถเข้าใจคุณได้แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขต้องการปรารถนาที่อยากจะได้แบบรักแท้ไปเลยแล้วก็คือได้ครั้งนี้ก็จบจบไปเลยให้แบบถึงขั้นแต่งงานอยู่กินเป็นสามีภรรยาตลอดชีวิตนี่คือความคาดหวังของคุณนะแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะมีคนเข้ามาหรือคุณอาจจะยังไม่เจอหรือจะเจออยู่แต่ก็ยังไม่ถูกใจเนี่ยก็ยังแค่เขาเรียกว่าบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นอะพูดพูดคุยกันไปก่อนอะไรประมาณนั้นนะเพื่อ คาดหวังข้างหน้าว่าจะจะค่อยๆดูกันไปแล้วก็พัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานที่คุณต้องการแบบนั้นสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับคนที่โสดสนิทอยู่ตอนนี้นะครับนะก็ก็ลองมองมองหาอยู่ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นชาวราศีพฤษภถ้าเป็นสุภาพสตรีนะครับนะที่เป็นราศีพฤษภเนี่ย นะก็ก็มีความคาดหวังเหมือนกับผู้ชายอยากได้รักที่ดีอยากได้คน รักถูกใจและอยู่กินเป็นสามีภรรยาจนแก่จนเฒ่านะครับแต่ตอนนี้คุณก็ได้เจอคุณจะมีโอกาสได้เจอชาวต่างชาติต่างประเทศหรือคนที่เป็นม่ายมาก่อนที่อายุเยอะๆกว่าคุณนะสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะอาจจะเข้ามา ให้ความรู้สึกที่ดีกับคุณนะครับและเขาคนนี้เป็นคนที่อาจจะเป็นม่ายก็จริงนะแต่เขาเป็นคนที่สุภาพเป็นคนที่ใจดีมีคนมาพูดคุยกันเยอะเขาเป็นคนมีเสน่ห์ครับมีคนมารักมาชอบเขาเยอะเหมือนกันนะคุณก็รู้สึกดีกับเขาเหมือนกันคุณก็เอ้ยเราก็อยากได้เขานะเราก็มีความรู้สึกดีกับเขานะคุณก็พยายามลองลองคบคบกันดูนะก็มีโอกาสที่จะ พูดง่ายๆว่าเขาก็ชอบคุณด้วยแหละนะคุณก็ถูกชะตากับเขาด้วยมีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะคบหากันจนเป็นคู่ชีวิตกันได้เหมือนกันนะคนนี้อ่านะ แต่ถ้าเป็นฝ่ายชายนะครับถ้าเป็นฝ่ายชายก็เหมือนกัน ถ้าราศีพฤษภเป็นฝ่ายชายก็มีความรู้สึกที่อยากจะได้คู่รักที่ดีคู่ครองที่ดีแหละแต่ตอนนี้รู้สึกว่า ยังมีปัญหากับ หน้าที่การงานของตัวเองหรือภาระตัวเองที่แบกภาระอยู่หรือ ตัวคุณเองเนี่ย ยัง พูดง่ายว่าอาจจะเคยมีภรรยามานะครับแต่คุณก็ต้องดูแลลูกด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับก็เลยก็เลยยังไม่ไม่ไม่ได้เปิดโอกาสหรือเปิดใจเจอใครที่ใช่ เท่าไหร่นะครับก็อาจจะมีพูดคุยอยู่บ้างแต่ยังไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ ลงเอยกันเพราะว่าตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนเลือกนะตอนนี้จะมีคนเข้ามา เขาเรียกว่าขายขนมจีบให้กับคุณนะสำหรับฝ่ายชายนะก็จะมีผู้หญิงเข้ามาหาเยอะแยะเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ก็ลงยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาใครดีก็เลือกเลือกดูอยู่นะครับอันนี้สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่คุณจะมีโอกาสได้เจอคนที่มีคู่ชีวิตก็เช่นเดียวกันนะครับนะก็เหมือนกันเพราะฉะนั้น ในช่วงระยะนี้คนโสดเนี่ย นะอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นฝ่ายหญิง ก็จะมีโอกาส เจอคนรักถูกใจอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเป็นเคยเป็นม่ายมีครอบครัวมาก่อนอย่างเงี้ย นะแล้วเขาไปแล้วก็คุยแล้วถูกชะตากันเนี่ย อาจจะสานสัมพันธ์ไปถึงขั้นเป็นความรักได้ฝ่ายชายก็เช่นเดียวกันตอนนี้ก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าดวงความรักมาแรงเลยนะครับเจอคนรู้ใจเจอหลายคนเข้ามาพูดคุยกันให้คุณได้เลือกสรรกันนะแต่ว่าคุณจะ ชอบใครอะไรยังไงคุณก็ยังลังเลอยู่เพราะตอนนี้มันมีทั้งปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแฟนเก่าบางคนอาจจะมีแฟนเก่าอยู่ ที่เลิกกันไปแล้วละแต่ว่าแยกกันอยู่นะครับแล้วก็ต้องดูลูกดูอะไรยังยังมีความสัมพันธ์ในเรื่องของเรื่องของหน้าที่ของความเป็นพ่ออยู่นะฮะอ่ามันก็เลยต้องต้องค่อยๆแบบว่าเคลียร์ปัญหาตรงนี้ก่อนนะคุณถึงจะแต่เรื่องความรักนะคุณก็คุยคุยอยู่นะแต่ยังไม่ตัดสินใจอะไรกับใครนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับอันนี้สำหรับคนโสดอ่ะเดี๋ยวมาดู ดวง ของคนที่มีคู่กันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับ คนที่มีคู่นั้นเป็นอย่างไรเรามาดูกัน ขอไพ่ยิปซีช่วยทำนายชาวราศีพฤษภหน่อยครับว่าดวงคนที่มีคู่นั้นความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้เป็นอย่างไร นะครับ จะก้าวหน้าจะพัฒนาไปกว่านี้ไหมเรามาดูกันเลยนะครับ ขอเลือกไพ่ห้าใบนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า อ่ะมาดูดวงคนที่มีคู่ของชาวราศีพฤษภบ้าง สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร ได้ High Priestess นะครับแล้วก็ไพ่ The Emperor นะครับ แล้วก็ไพ่ King ถือเหรียญแล้วก็สามถ้วยอ๋อเหมือนกันเลยมีสามถ้วยมีใบ แล้วก็มีใบ สี่เหรียญนะครับ คนที่มีคู่หรือคนที่คบหากันอยู่ในตอนนี้นะครับคนที่มีคู่คนที่คบหากันอยู่นะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าสับสนนะครับอืมเอาไงดีตัดสินใจไงดีคนนั้นก็ดีคนนั้นก็เจ๋งอะไรประมาณนั้น <laughs> ก็รู้สึกหวั่นไหวกับความรักนะครับในตอนนี้นะคนที่มีคู่อยู่เนี่ยก็ สับสนตกลงจะจะ เขาจะดีจริงไหมเขาจะดูแลเราจริงหรือเปล่ารู้สึกว่าวิตกกังวลกับคนที่คบอยู่เขาจริงใจกับเราไหมอันนี้คือ คือรู้สึกอ่าเขาเรียกว่าหวั่นไหวนะครับหวั่นไหวหลายอย่างมีความวิตกกังวลหลายเรื่องกับคนที่เข้ามา โดยเฉพาะฝ่าย สุภาพสตรีที่เกิดราศีพฤษภนะครับคนที่มีคู่อยู่เนี่ยคุณอาจจะคบหากับชาวต่างชาติต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนต่างที่หรือคนที่อายุมากกว่านะครับทำงานเกี่ยวกับราชการอะไรพวกนั้นนะฮะที่คุณคุณรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเขากลัวเขาจะไม่รักจริงกลัวเขาจะโกหกโอ้คิดคิดไปต่างๆนานาเลยนะคิดหลายอย่างนะครับอ่าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคุณก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่คุณคบหากันมาเนี่ย มันจะ มันจะทำให้เขารักเราจริงไหมบางทีอยู่ห่างไกลกันอะไรกันอย่างเงี้ยมัน มันจะ มันจะมีอ่าเขาเรียกว่ามันจะมันจะมันจะโกหกกันหรือเปล่า นะหลอกลวงกันไหมอะไรคุณก็คิดไปต่างๆนานานะครับแต่คุณก็คาดหวังก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับว่า อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่คบหากันอยู่ตอนนี้ให้มันลงเอยด้วยดีจนถึงขั้นแต่งงานใช่เขาคนนั้นเน่ยเขารักคุณจริงเขาชอบคุณจริงแต่คุณคิดมากเกิน นะครับ คุณคาดหวังกับเขาไว้เยอะนะครับว่าเขาจะแต่งงานนะอะไรอย่างเงี้ย รับรองว่าเขาเนี่ย รักคุณจริงอยู่นะรักคุณจริงอยู่แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะเป็นด้วยเรื่องของโควิดด้วยแหละมันเลยต้องไม่ค่อยได้พบปะกันนะมันไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้ติดต่อกันนะจึงทำให้คุณคิดแล้วก็หวาดระแวงนะกลัวคุณจะเป็น โดนหักหลังอะไรอย่างนี้นะครับแต่เขาก็ นะแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันมีสามถ้วยก็คือ สิ่งคนที่คนคบกันอยู่เนี่ยถือว่าเขาก็จริงใจกับคุณนะครับเขาก็วางแผนถึงขั้นแบบว่าอยากจะแต่งงานกับคุณเหมือนกันนะนะอยากจะแต่งงานหรือว่าอาจจะมีได้มีเรื่องพูดคุยกันถึงการวางแผนว่าอ่าผมจะแต่งงานกับคุณอย่างนั้นอย่างนี้นะก็จะมีอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือต่างฝ่ายต้องประคับประคองแล้วรอไปก่อนนะสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยอาจจะเป็นไปได้และเป็นไปจริงนะเพราะฉะนั้นขอให้คุณควบคุมเรื่องอความรู้สึกเรื่องของอารมณ์ต่างๆนะครับนะคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายบ้างในเรื่องของ การที่อยู่ห่างกันไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยคิดมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภที่เป็นสุภาพสตรีส่วนส่วนผู้ชายนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับคนที่มีคู่อยู่ต้องระมัดระวังบุคคลที่สามเนี่ยตัวคุณเองด้วยนะครับบางที เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะไปโปรยเสน่ห์ที่ไหนหรอกก็อาจจะมีพวก สาวๆบางคนหรือผู้หญิงบางคนก็ชอบคุณน่ะเขาแอบชอบคุณก็อาจจะแอบมาพูดคุยกับคุณอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องของทางโซเชียลด้วยนะครับคุณก็รู้สึกดีกับเขาด้วยเหมือนกันแล้วก็บอกว่ายังโสดนี่ก็เป็น <laughs> ระวังนะระวังแฟนคุณจับได้นะเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระมัดระวัง นะให้ระมัดระวังเหมือนกันในเรื่องของ การที่ จะคบหาใครนอกเหนือจากแฟนตัวเองเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับนะคุณจะรู้สึกว่าแฟนคุณช่วงนี้รู้สึกจะหึงหวงคุณมากจนเกินไปหรือตัวคุณเอง ไปถึง ราศีพฤษภที่เป็นผู้ชายนะหรือตัวคุณเองเนี่ยก็รู้สึก หวาดระแวงแฟนตัวเองเหมือนกันเพราะแฟนตัวเองอาจจะโปรไฟล์ดีอ่ะสวยอะไรเงี้ยเล่นโซเชียลเล่นจนเกินไปคุณก็รู้สึกระแวงถ้าไม่คุณก็เขานะครับตอนนี้คุณก็รู้สึกระแวงแล้วก็ แล้วก็ลึกๆนะครับคุณก็คาดหวังในเรื่องของการลงทุนนะครับสำหรับฝ่ายชายเรื่องการลงทุนเรื่องอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องการลงทุนต่างๆที่คุณคาดหวังไว้ก็จะเป็น ผลทำให้ประสบความสำเร็จแล้วมั่งมีสีสุขได้ในเรื่องของเงินทอง นะครับแต่เรื่องความความของความรักเนี่ยโปรดใช้ ความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับจะดีมากเลยนะอย่าระหวาดระแวงจนเกินไปไม่งั้นก็จะทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่ทุกอย่างในสถานการณ์ของเดือนนี้ก็ยังไปได้ดีนะถึงจะมีความระหวาดระแวงกันบ้างแต่ก็ยังไปกันได้ดีเพราะฉะนั้น การที่ เรารักกันชอบกันเนี่ย ต้องใช้ใจนะครับนะต้องใช้ใจต้องมีความไว้ใจกันซึ่งกันและกัน นะไม่งั้นก็จะมีแต่เรื่องทะเลาะเรื่องหวาดระแวงอย่างนี้ไม่มีความสุขหรอกครับอันนี้ฝากไปด้วยนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับนะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักของคนมีคู่เนี่ยก็ถือว่าความสัมพันธ์ยังไปได้ดีอยู่นะครับแค่มีความรู้สึกแบบว่าหวาดระแวงหรือว่าขี้หึงขี้หวงจนเกินไปหรือว่าคิดมากจนเกินเหตุเท่านั้นเองแต่ทุกอย่างก็ยังลงเอยด้วยดีอยู่ยังไปด้วยกันได้ดีอยู่แต่ว่า พยายาม พยายามถนอมน้ำจิตน้ำใจกันไว้นะครับนะมีเรื่องอะไรก็เก็บไว้ก่อนให้มันเห็นแบบโอ้โหคาตาแบบอันนั้นจริงๆค่อยค่อยว่ากันนะไม่ใช่ว่าคิดเองเองแล้วก็โวยวายกันไปก่อนนี่มันก็ เป็นเหตุเป็นเรื่องทะเลาะกันได้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภครับ แล้วก็วันนี้อาจารย์กิติต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมคลิปนี้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะแล้วก็กดแชร์ ใครที่อยากจะดูกับผมโดยไม่พลาดนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆเข้ามาแล้วคุณจะได้รับชมได้ทันนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงกับผมโดยตรงอย่าลืมครับดู รายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับที่เข้ามาดูทางช่องกิติพยากรณ์วันนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับผม